สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปสนามหลวงกันค่ะทุกคนนี่ค่ะหมวกพร้อมแม็กพร้อมค่ะทุกคนนี่ค่ะอันนี้มาที่ประตูสนามไซค่ะทุกคน ก็จะได้แผ่นกระดาษสวดมาหนึ่งแผ่นนะทุกคนแล้วเราก็มาเอาดอกบัว กับธูปเทียนค่ะทุกคนนี่ค่ะก็จะมีให้นะทุกคนนี่ค่ะได้เสร็จแล้วแล้วเราก็มาเดินรอบค่ะทุกคนเดินเดินรอบที่ตั้ง วันนี้เรามาไหว้พระสารีริกธาตุแล้วก็พระอรหันตธาตุค่ะทุกคนนี่ค่ะข้างๆก็จะมีดอกไม้สวยๆค่ะทุกคน เรามาประมาณถึงประมาณใกล้ๆเก้าโมงนะทุกคน คนก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ เดินรอบสามรอบนะทุกคนเนี่ยให้ชมบรรยากาศค่ะ ขออนุญาตทุกคนที่ติดมาในคลิปด้วยนะทุกคน เพราะว่าบางครั้งไม่สามารถเบลอหน้าได้นะ เพราะว่าเยอะมากค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะทุกคน ก็จะอยู่ไกลๆนิดนึงนะนี่ค่ะทุกคน จะมีข้างบนที่เดินก็จะมีอยู่ประมาณสองชั้นนะทุกคนชั้นข้างล่างก็จะเป็นประชาชนนะทุกคน แล้วก็ชั้นบนก็จะเป็นพระค่ะ พระก็จะเดินรอบเหมือนกันนะ อยู่ข้างบนนะ ก็จะมีพระสวดอยู่เรื่อยๆนะ นี่ค่ะ ให้ดูบรรยากาศค่ะทุกคน ท้องฟ้าก็แจ่มใสค่ะ เรามาวันเสาร์ค่ะทุกคน วันเสาร์ที่สอง ที่สองเดือนสามค่ะขอบคุณที่เจ้านายพามาค่ะทุกคน นี่ค่ะ ให้ชมบรรยากาศรอบๆค่ะ อากาศก็เริ่มร้อนนะทุกคน มาเพราะว่าเรามาช่วงกลางวันนะ โชคดีที่เราไม่ได้ต่อแถวรอนะทุกคน มาถึงก็คือสามารถแบบว่าเข้ามาเดินได้เลย อันนี้ก็คือเราเดินเสร็จแล้วนะทุกคนก็มานั่งพักค่ะ นั่งก็จะมีที่ให้นั่งพักแล้วก็มีพัดลมด้วยนะทุกคนเนี่ย อากาศก็คือร้อนนะทุกคนก็นั่งพักเดี๋ยวเป็นลมไปซะก่อนนะทุกคน นั่งพักก่อนกลับค่ะ อันนี้ก็คือตอนที่กำลังจะกลับแล้วนะทุกคน ก็ถ่ายข้างนอกมาให้ดูค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เตรียมกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน